เธอว่า ฉันอินไปเองฝ่ายเดียวหรือเปล่า
ไม่นะ
เห็นเห็นอยู่ว่าเขาไม่ชอบฉันนะฉันยังไปดันทุรังอยู่ได้
ไม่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 เธอเธอเธอทำฉันอินด้วยนะ
จริงเหรอ
เอออย่าอย่าร้องเลย
ฉันมันไม่ดีใช่ไหมฉันไม่อ่อนโยนพอใช่ไหม
เธอคิดอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะเธอดีจะตายแถมอ่อนโยนมากด้วย
ทำงานทุกวันนี้ก็เหนื่อยจะตายแล้ว
โอ้ย
ไหนจะต้องตื่นนอนแต่เช้าไหนจะต้องแต่งหน้าไหนจะต้องแต่งตัวไหนจะต้องบีบเสียงต้องพูดอีกแล้วเธอรู้ไหมมันน่าขยะแขยงขนาดไหน
ต่อไปก็ไม่ต้องทำอย่างนี้แล้ว
แล้วเขาจะปฏิเสธฉันอ่อนโยนหน่อยไม่ได้เหรอฉันไม่ได้ติดหนี้เขาเนี่ยเขาเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
นั่นสิเราจะไม่สนใจเขาอีกแล้วไม่ต้องติดต่อเขาอีก
กูสินคนสารเลวไม่มีหัวใจ
อย่าเศร้าไปเลย
เสีย เธอดีจริงๆอ่ะฉันรู้นะว่าเธอแสนดีที่หนึ่งเลย
เห็นหรือยังความรักที่ไล่ตามฝ่ายเดียวมันไร้ค่าเป็นตัวเองถึงสำคัญที่สุดมือที่ถือขวดเหล้ามาแต่เกิดของเธอทำรูปหัวใจไม่ได้หรอกดื่ม
ดื่ม
你靠近我的身边，洒下
ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง